เพื่อนๆจ๋าวันนี้ Pa Duern จะพามาดูต้นแอ็ปเปิลเพื่อนๆจ๋าเขาไม่มาเก็บกัน แล้วทีเนี้ยแอ็ปเปิลมันก็หล่นทิ้งเต็มดินหมดเลย ดูสิคะ โอ้โห น่าเสียดายไหม ลูกแอ็ปเปิลนะคะเนี่ยหล่นทิ้งหมดเลย ดูที่ต้นมันสิคะที่ต้นมันก็ยังดกไม่รู้ว่าจะเอาที่ตรงไหนมาใส่ดกไปหมดทุกที่เลย แต่ทีเนี้ยเจ้าของเขาก็ไม่มาเก็บเนาะแล้วเขาก็ปล่อยให้มันร่วงเรี่ยรายเต็มดินเลยเพื่อนๆจ๋าเสียดายไหมเนาะเนี่ย เสียดายแห้งขนาดเด้อพี่น้องนี่พี่น้องเอ้ยเห็นไหมคะบนต้นดกจนไม่มีที่ว่างเลยแอ็ปเปิลทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ยอันนี้เป็นแอ็ปเปิลสีเขียวเนาะนะคะ ลูกก็เล็กๆ เพราะว่าลูกใหญ่มันหล่นลงข้างล่างหมดแล้วอะเพื่อนๆจ๋าดูสิคะเนี่ยโอ้โหน่าเสียดายจัง อันโน้นอ่ะเป็นสีแดง อันนั้นเป็นแอ็ปเปิลสีแดงเดี๋ยว Pa Duern จะพาไปดูนะคะ ว่าเป็นยังไงดูสิคะ ดูความดกของเขาเพื่อนๆ โอ้โห กิ่งนี่ไม่มีอันไหนว่างเลยนะคะ เนี่ยดกเต็มไปหมดเลย ทีเนี้ยเจ้าของเขาก็ไม่มาเก็บเนาะดูสิหล่นเรี่ยรายดินเต็มไปหมดเลยโอ้โหน่าเสียดายจังคิดถึงเมืองไทยเนาะนะคะ ประเทศไทยเราเนี่ยลูกละ10 บาท20 บาท ผลไม้ที่มีค่าเป็นราคาไปหมดเลยนะคะ บ้านเราเมืองไทยเนาะแต่ที่นี่เพื่อนๆจ๋าเขาเอาทิ้งเฉยๆเขาไม่เก็บเลย เพราะว่าเขากินไม่หมดน่ะ เพื่อนๆเขาก็ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรเนาะเขาก็ปล่อยทิ้งไปหมดเลย แล้วจากเนี้ยนะคะ ก็จะเน่าทิ้งแล้วที่เหลือข้างบนเนี่ยก็จะพอหน้าหนาวเข้ามาเขาก็จะเอาไว้ให้นกกากินอ่ะเพื่อนๆพอนกกากินหน้าหนาวนกก็จะไม่มีอะไรจะกินเนาะเขาก็เลยเอาปล่อยไว้ให้นกกินนะคะ เห็นไหมข้างในโอ้โหดกอะไรขนาดนี้นี่ดกมากๆเลยเพื่อนๆจ๋าจะเอากี่กิโลคะสั่งได้เลยนะนะคะ ไม่แพงนะคะเนี่ยเนาะของชาวบ้านเขานะคะ ไม่ใช่ของ Pa Duern เนาะนะคะ เนี่ยแต่ละลูกเพื่อนๆจ๋าโอ้โหแต่เนี่ยมันลูกเล็กนะคะ ลูกใหญ่น่ะ มันตกลงมากองไว้ดินหมดแล้วนะคะ เพราะน้ำหนักมันหนักมากเขาก็เอาลูกไม่ไหวเนาะเขาก็เลยหล่นลงมาหมดเลย ที่เหลืออยู่บนต้นก็คือลูกเล็ก ๆนะคะ แต่อีกไม่นานเขาก็จะหล่นลงมาเหมือนกันนะคะ พอหนาวมาเนี่ยหนาวก็ใกล้จะมาแล้วนะคะ อีกหน่อยก็ใบไม้เนี่ยก็จะสลัดใบหมดแล้วก็เหลือแต่ลูก แล้วจากนั้นความเย็นก็จะเข้ามา พอความเย็นเข้ามาเขาก็จะลูกเขาก็จะหล่นหมดนะคะ ก็จะไม่เหลือ จะเหลือเป็นบางลูกเท่านั้น อันไหนที่เป็นข้วนเหนียวๆหน่อยก็จะยังอยู่เนาะ แล้วจากนั้นก็จะเหลือไว้ให้นกกากินหน้าหนาว พอหนาวมาสโนตกนกกาก็ไม่มีอะไรกินนะคะ ก็จะได้แอ็ปเปิลนี่แหละที่เหลือติดต้นไม้นี่แหละนะคะ เอาไว้กินเป็นอาหารของนกของกาในฤดูที่หิมะมานะคะ พอหิมะมาก็ไม่มีอาหารให้กินแล้วนะคะ ช่วงนี้ก็จะเริ่มเข้าฤดูใบไม้ร่วงแล้วนะคะ เพราะว่าเริ่มหนาวมาแล้วต้นไม้ก็จะออกเป็นสีทองหรือว่าสีเหลืองไปนั่นเองเนาะนะคะ แล้วจากนั้นอีกอาทิตย์เดียวนะคะ อีกอาทิตย์เดียวก็จะร่วงหมดต้นเลย เหลือแต่กิ่งแต่ก้านแล้วจากนี้ไปนะคะ ก็จะไม่มีใบอีกแล้วนะคะ เขาจะสลัดใบเพราะความหนาวนะคะ พอหนาวมาเนี่ยต้นไม้ที่เรามองเห็นไกลๆหรือว่ามองเห็นที่ไหนเป็นวิวอยู่เนี่ยนะคะ อีกอาทิตย์กว่าๆเท่านั้นแหละนะคะเขาก็จะสลัดใบเหลือแต่กิ่งกับก้านเท่านั้นเองไม่เหลือใบไว้เลยนะคะ ทีนี้ก็จะคอยโน่นแหละปีหน้ามาเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิใบไม้ก็ถึงจะออกมาอีกนะคะ